สวอปช่องสำหรับคนเล่นการ์ด สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้นะครับกลับมาพบกับรายการ Deck Profile อีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นสีเทานะฮะ จริงๆ คลิปนี้แม่งต้องลงตั้งแต่วันวันเสาร์นะครับ แต่ว่าพอดีช่วงนั้นเน็ตมีปัญหา ในช่วงนี้กลับมาปกติแล้วนะครับ ก็เลยมาทำวันนี้ บวกกับว่าผมเพิ่งนึกได้ว่า เฮ้ย กูมีเกมนี่หว่า กูมีเกม Dear Day นี่หว่า เออ เราก็ทำให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นเลยดีกว่านะครับแทนที่จะเป็นกราฟิกเนาะ เออว่าทำแบบนี้น่าจะเห็นภาพมากกว่า แล้วก็เล่นได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ก็เลยมาอาจจะแปลกตาสักนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับก็จัด deck ที่มาจัดกันในวันนี้เนี่ยคือ deck คุกครับ อืมเซรัสไวท์นะครับผมเล่น Vanguard เนี่ยผมไม่เคยจำชื่อเลยนะครับ ผมจำแต่ skill อย่างเดียวแล้วก็รูปมัน อืม เริ่มมาที่ ride line แล้วกันนะครับ ride line ใบแรกก็เกรดศูนย์ก็เป็น ride line เดิมครับ เกรดศูนย์ Ruby Ruby Red นะครับ เริ่มหลังจั่วหนึ่งปกติไม่มีอะไรนะครับ ride line เกรดหนึ่งก็คือบลูนะครับ น้องบลูบอกว่าเมื่อลง van นะครับ search การ์ดคุกจากในกองการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบ แล้วก็สับกองนะครับการ์ดคุกคืออะไร การ์ดคุกคืออันนี้ครับ อ่า การ์ดคุก อ่าอ่าน skill ส่วนอีก skill หนึ่งของน้องเนี่ยบอกว่าเมื่อลง rear ครับเอ่อถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดของคู่แข่งเนี่ยอยู่ในคุกนะครับ มากกว่าหนึ่งใบเนี่ยสามารถ soul blast หนึ่งแล้วก็ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเอ่อจั่วการ์ดหนึ่งใบได้นะครับ ก็เอามาไว้เป็นตัวจั่วได้ เหมือนกันแต่ใส่ไปใบเดียวนะ <laughs> ต่อไปครับเกรดสองเอ่อ pink นะครับ บอกว่าเมื่อลง van ครับ คู่แข่งเลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบเข้าคุกนะครับ ก็คือคู่แข่งเลือกนะ ไม่ใช่เราเป็นคนเลือก คู่แข่งเลือกการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เอามาเข้าคุก กับอีก skill หนึ่งก็คือเอ่อ continue นะครับ rear guard ถ้าเกิดว่ามีการ์ดอยู่ในคุกหนึ่งใบหรือมากกว่านะครับ power บวก สองพัน อืม ก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ ใช้อยู่แค่เอามา ride นั่นแหละ สุดท้ายครับเกรดสามเซรัสไวท์นะครับ continue ครับ Vanguard เมื่อเอ่อระหว่าง turn นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ์ดอยู่ในคุกหนึ่งใบหรือมากกว่านะครับ unit นี้ได้รับ power บวก หมื่น อ่าและถ้าเกิดว่ามีสามใบหรือมากกว่านะครับ อยู่ในคุกได้บวกหนึ่งด้วยก็คือยืน สองหมื่นสามพัน นะครับสามได้ถ้าเกิดเก็บ quest ครบนะ ซึ่งมันก็ง่ายมากอยู่แล้วนะครับ ในการที่จะมีคุกขังอยู่สามใบนะฮะกับอีก skill หนึ่งครับเป็น Active นะครับ van van rear นะ ใช้ได้ทั้ง van ใช้ได้ทั้ง rear เลยหนึ่งครั้งหนึ่ง turn ครับ counter blast หนึ่งเลือกการ์ดสองใบของคู่แข่งที่เป็น rear guard ครับ นำเข้าคุก ก็คือหยิบ rear เข้าสองใบเข้าคุก ฟรีๆเลย เสียแค่ blast เดียวนะครับ ก็ง่ายมาก ไอ้น้อง เอ่อ น้องพิงค์นะครับ น้องพิงค์ขอมือเข้าใบหนึ่ง แล้วก็เซรัสไวท์เนี่ย ขอ rear เขาสองใบนะครับ ก็จะเป็นสามใบพอดี ง่ายๆ สบายๆ นะครับ ส่วนใบอื่นก็จะเป็นตัวนี้ครับ เกรดสามใบนี้นะครับ เอ่อ Active Rear Guard นะ หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เอ่อ soul blast หนึ่งครับ แล้วก็ unit นี้ได้รับ power บวก สองพัน จนจบ turn จากนั้นครับ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ นำเข้าคุก ก็เหมือนมันจะไปเหมือนกับเกรดสองใบหนึ่งนะฮะเกรดสองใน ที ดี อ่ะ มันจะมีเกรดสองใน ที ดี ใบหนึ่งบอกว่าเมื่อลงใช่ปะ soul blast หนึ่งแล้วก็จับ rear เขาเข้าคุกได้นะครับ แต่อันนี้แค่ skill คล้ายๆกัน แต่เปลี่ยนเป็นเกรดสามเท่านั้นเองนะครับ หรือใครจะไปเปลี่ยนเป็นเกรดสองก็ได้นะ อืม แล้วแต่นะครับ ต่อไปครับเกรดสองอีกใบหนึ่งน้องหัวแดงนะบอกว่า skill แรกครับ continue rear guard แล้วก็ช่อง guardian ถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดอยู่ในเอ่อคุกสองใบขึ้นไปนะครับ unit นี้ได้รับ power บวก ห้าพัน และ shield บวกหมื่นนะครับ ก็เท่ากับว่าตัวมันจะยืน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ shield บวกหมื่นด้วยนะครับ ตราบใดที่ยังมีการ์ดอยู่ในคุกสองใบนะ อืมนะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะ ในช่วงช่วงแรกๆ ถือว่าเก่งมากเสพเอาไปใช้เสพได้ เอ่อ มันเสพหมื่นห้าอืม โดยรวมนะครับ แต่อีก skill หนึ่งบอกว่า auto ครับ เมื่อ unit นี้ลงสู่สนามที่ช่อง rear guard soul blast หนึ่งครับ เลือก rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบแถวหน้ามั้งนะเลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่งหนึ่งใบนำเข้าคุกนะครับ ก็คือดูด rear เขาได้ ถ้าถ้าในเอ่อ order zone มีการ์ดครบตามกำหนดก็บวก ห้าพัน บวกหมื่นนะครับ ถือว่าเก่งมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ ไปเกรดสองอีกใบหนึ่งก็คือ ตัวนี้ครับ หกแขน continue ครับ ระหว่างการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีนะถ้าเกิดว่ามีการ์ดของคู่แข่งอยู่ในคุกของเรา unit นี้ได้รับ power บวก ห้าพัน ครับ ก็เอามาเป็นตัวตีธรรมดา หรือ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 ใครจะไปใส่เป็นเกรดสองใบใน ที ดี ก็ได้นะ เกรดสองใน ที ดี ก็น่าใส่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่เลยไปเปลี่ยนได้ตรงนี้ ที่ผมใส่เป็นตัวนี้เพราะว่า เอ่อ อืม คิดไปเองว่าอยากมีตัวตีเพิ่มอ่ะ อืม เท่านั้นเองนะฮะ ต่อไปครับเกรดหนึ่งก็ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีการ์ดอยู่ใน order zone นะ มีการ์ดในคุก power บวก สองพัน แล้ว shield บวก ห้าพัน นะครับ shield หมื่นเอาไว้ป้องกันนะ ตัวนี้ หรือเอาไป boost ก็ได้ boost หมื่นเหมือนกันนะ ต่อไปก็ order ครับ order บอกว่า เอ่อ rest rest unit หนึ่งใบนะครับ เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ จากนั้นนะครับ เมื่อ unit เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ order zone นะครับ soul charge สามใบ แล้วก็คุกก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า continue ใน order นะ เอ่อในระหว่าง turn ที่คู่แข่งสามารถ normal call ได้นะครับ ก็คือใน main phase เขาแหละ เขาเลือกได้ว่าจะใช้ skill อะไรนะครับ soul blast หนึ่งเอ่อนำ rear guard ออกจาก order zone หนึ่งใบนะครับ counter blast หนึ่งนำ rear guard ออกจาก order zone ใบนี้เนี่ยสองใบนะครับ อันนี้เป็นคู่แข่งเลือกนะ อืม ไม่มีอะไร ใส่ไปใบเดียวนะครับ หรือใครจะใส่เป็นสองใบก็ได้ แล้วแต่ แต่ผมรู้สึกว่า โอกาสมันน้อย อืม ผมรู้สึกว่าโอกาสมันน้อยมากในการที่มันจะไม่ขึ้น เพราะว่ามันมีเกรดหนึ่งในการ search นึกออกปะครับ มันมีเกรดหนึ่งในการ search อยู่แล้ว แล้วจะพลัดจะผลูยังไงมันก็ไม่น่าจะไปอยู่ใน damage zone ได้ตั้งแต่ต้นเกมอะนึกออกใช่ไหมครับ ไปต่อไปครับ เกรดหนึ่งเป็น Transformer นะ เอ่อ Active Counter Blast หนึ่ง Soul Blast หนึ่งครับ เอ่อ เลือกการ์ดของคู่แข่งหนึ่งใบนำ unit นั้นเข้าคุกครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการ์ดอยู่ในคุกสามใบหรือมากกว่าได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม ก็เป็นตัวเก่งตัวหนึ่งของคุกอะดูด rear ได้ ได้มือเพิ่มด้วยนะครับ soul แลกกับมือ แล้วก็ต่อไปครับไดโนเสาร์ก็ซิล่าหงาย dam เลย เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost นะครับ ถ้าเกิดว่ามี order zone set อยู่ ซึ่งมีอยู่แล้วแน่ๆนะครับนำ unit นี้เข้า soul แล้วก็ soul charge หนึ่งใบ เอามาใช้ในกรณีที่late game แล้วเซรัสไว้มัน soul เอไอ counter blast หมดนะครับ หรือจริงๆเอ่อเปลี่ยนก็ได้นะครับ ใส่ตัวนี้เพิ่ม อืม ไปใส่น้องบูเพิ่มก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวบูเนี่ยมันจั่วการ์ดได้มันลงไปแล้วมัน blast หนึ่ง soul หนึ่งจั่วได้ แล้วบอกว่ามีไอตัวเนี้ยหงาย dam แล้วก็เติม soul ให้นะครับ เพราะว่าต้องเอาตัวมันยัด soul เออก็สบายนะครับ แล้วแล้วแล้วแต่สุดท้ายแล้วแล้วแต่นะครับอันนี้เป็นแค่แนวทาง ต่อไปครับก็ พี จี ครับ พี จี ไม่ทิ้งมือธรรมดา อืม แล้วก็ trigger ก็ใส่เป็นคีย์แปดครับ ดอสี่ฮิวสี่เพราะว่าเลขนี้มันสามได้ดอดอสามดิ ดอสามฮิวสี่แล้วก็ over หนึ่งนะครับ เลขนี้มันสามได้อ่ะ อืม เพราะงั้นวัดคีแล้วก็โยน van โยน rear ไปเลยดีกว่า บอกกับว่า over สุดแข็งแกร่งใบนี้ครับ บอกว่าถ้าเกิดว่าได้เช็คเจอนะครับ Double Power และ Critical ของ unit ที่อยู่แถวหน้าทั้งหมดนะครับ Double คืออะไรก็คือคูณสองครับ อืม คูณสองจากพลังที่มีอยู่ รวม boost เอ้ยเอ้ยรวม trig ด้วยนะ รวม trigger รวมบวกพลังด้วยนะเอามันจะคูณสองเข้าไป สมมติว่าถ้าเปิดเจอ van ยืน สองหมื่นสามพัน ใช่ไหมครับ เอ่อ มันจะเอา สองหมื่นสามพัน มาไปคูณสอง แล้วค่อยต่อ boost นะ ตอนแรกอ่ะ อันนี้ของไทยนะครับ ของไทยตอนแรกมันจะรวม boost ก่อน แล้วค่อยคูณสองนะครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนนะ เป็นรวมแค่แถวหน้า ก็คือแถวหน้ายืน สองหมื่นสามพัน แล้วก็ สองหมื่นสามพัน ไปคูณสองก่อนนะครับ แล้วได้เท่าไหร่ก็ค่อยเอาไปบวก boost แปดพัน เสริมเข้าไป อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้เอ่อเอ่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกันได้ สบายขึ้นแล้วกันนะฮะประมาณนี้ ส่วนวิธีการเล่นคร่าวๆก็ เล่นให้ดูเลยแล้วกัน
本気でファイトします。
จะได้ เห็นคร่าวๆว่าเฮ้ยมันมีข้อเสียข้อดีข้อเสียยังไงนะครับหรือเดี๋ยวผมก็จะบอกไปด้วยแหละว่าเอ้ยมัน ควรเติมตรงไหนควรลดตรงไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าโดยรวมแล้วครับสุดท้ายแล้วนะ การจัดเด็กมัน ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ การจัดเด็กคือการจัดเด็กตามแบบที่คนเล่นนั้นๆถนัด ผมอาจจะถนัดเล่นแบบนี้ แต่คุณลองเอาแบบแบบผมไปเล่นแล้วคุณไม่ถนัด ก็ไปเปลี่ยนได้ครับ
スタンドアップ。ヴァンガード。
ปรับ ตามที่ตัวเองต้องการได้เลย นะเพราะว่า
スタンドアンドドロー。
มันไม่มีสูตร สำเร็จตายตัวอืม นะฮะแล้วแต่อันนี้อันนี้อันนี้แล้วแต่ ย้ำอีกครั้งนะครับ เป็นแค่แนวทางเฉยๆ
私のターン。ドロー。
อืมเราได้เริ่มหลังนะซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดีละมั้ง <laughs> เอ่อ ช็อตนี้เนี่ย ผมขออนุญาตทิ้ง เครื่องดูดฝุ่นนี่ไปแล้วกันครับ แล้วก็ ใช้ skill จะจั่วก่อนหรือจะหาก่อนก็ได้นะ คือ ผมไม่แน่ใจว่าลำดับมันมันเราสามารถเลือกได้หรือเปล่านะครับในในโลกจริงเพราะผมไม่เคยแข่ง แต่ว่าถ้าช็อตถ้าช็อตอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราสามารถเลือกได้นะเราจะ search ก่อนก็ได้พอ search เสร็จปุ๊บจาก skill บูใช่ไหมแล้วเราสามารถจั่วได้ นะครับ คือเลือกได้อะอย่างใดอย่างหนึ่งเราจะจั่วก่อนก็ได้หรือเราจะ search ก่อนแล้วค่อยจั่วก็ได้นะครับอืม ก็ใช้ skill คุกไปเลยครับ rest หนึ่งใบ แล้วก็แปะ skill คุกครับเมื่อแปะ soul charge สามใบ เออคือ นี่คือวิธีการเล่นคุกที่ถูกต้องนะครับ นี่คือวิธีการเล่นคุกที่ถูกต้องใครที่ soul charge สามใบแล้วไม่ติด over นะครับคุณคุณคุณ อย่าบอกตัวเองว่า คุณเล่น deck คุกนะเป็น main คุก ไร้สาระนะครับเนี่ยคือการชาร์จคุก เอคือการ soul charge จากความสามารถของคุกเนี่ย ได้ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ trigger สามใบล้วนๆเลย นะฮะนี่คือสิ่งที่ถูกต้องอย่าลืมไปทำตามด้วยนะครับ ซึมเลยกู
ヴァンガードにアタック。
ไอ้เชี่ย กูบอกว่าโอเวอร์แม่งสามารถพลิกเกมได้และสิ่งที่สามารถพลิกเกมได้คือ
ノーガード。
ยัดเข้าไปอยู่ใน soul หมดแล้ว <laughs> ใครสับกองวะ
ダメージチェック。
ขอไปที่ภาพมันอาจจะดู เอ่อกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ เขาไม่ค่อยแรง
ターンエンド。
ก็จบ turn ไปไม่มีอะไร
僕のターンです。
นะครับเอ่อแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเราเริ่มก่อนเนี่ยเราไม่ได้ตีใช่ปะเราไม่ต้องลง unit อื่นไปเพิ่มนะ เรา rest van เลยเรา rest
リアルコール。
เรา rest van แล้วก็เอาไปแปะเลยได้เหมือนกัน นะครับ
コール。
อืมโอ้โหทางนู้นเขาก็ปูบอร์ดมาสู้กับเรานะครับ
ガードにアタック。
ก็เป็นทีดีเหมือนกัน ทีดีของเสริมด้วยตัวนั้นโปรโม
ノーガード。
ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ มันมีเดมเล่นสักนิดนึง
ダメージ。
แต่ก็อย่าเอา persona ผมไป ขอร้อง ถือว่า ถ้าเกิดดูตามมือเราเนี่ย เออ ถือว่ากันได้อยู่นะ
ノーガード。
กันไหวอยู่นะ แล้วทางนู้นแพ้ทางเราด้วยนะครับ สีแดงแพ้ทางสีเทาด้วยนะเออ ทำไม ทำไมมัน ถึงไม่
ダメージチェック。
มาออกกับเราบ้าง
ドロートリガー。
ทำไมมันถึง ไปออกทางนู้น อ่า นั่นคือวิธีการเล่นเนอร์วาน่าที่ผิดนะ
ヴァンガードに
ใครใครใครเล่นแบบนั้นอยู่นี่คือ อย่าไปหาทำนะ
ノーガード。ドライブチェック。
โอเค ถ้ามึงจะออก trigger อีก กู กู กูก็ไม่รู้จะว่ายังไงละไอ้เหี้ย เกินอ่ะ มึงอ่ะ
ヴァンガードにアタック。
โอ้โห หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นแปดพัน
ノーガード。
แม่งเลย ซึมเลย
ダメージチェック。
ซึม <laughs> ซึมจัดเลย over นอกจากว่ากูจะไม่ได้ลุ้น over แล้วกูยังแบบ ซึมอะ แม่งมึง
ターンエンド。私のターン。
<laughs> ว้านะ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจเกมยังไม่จบนะครับ
ドロー。
โอ้โหย เฮ้ยเอ้ย ไปเลยนะ
ライド。
พิงครับ ride skill พิงครับ ขอมือใบหนึ่ง
終了。
ขออภัยที่อาจจะได้ยินเสียงหนูนะครับ โอเค เขาเลือก trigger นะครับ ถ้าเขาแห่มาอย่างเงี้ย เรา เราลงไป
コール。
ขอเนี่ยเขาได้เลย ลงบับเบิลบีไปนะครับ ปัตบัตหนึ่ง โซบัตหนึ่งนะครับ
スキル発動。
คู่แข่งเลือกป่ะอันนี้ หรือเราเลือก อ่า เราเลือกนะครับ เราเลือกได้ เลือก เลือก โอ้เลือกได้แต่แถวหน้าด้วย เราทิกสตาร์แล้วกันเอ้ย
終了。
ไม่ใช่เอาเจ็ดหนึ่งตัวนี้แล้วกัน นะครับ ไป เหลือๆอยู่แล้ว บาสเราอะ เพราะงั้นใช้ไปเลยนะครับ อย่าไปห่วง เพราะว่า เรามีไดโนเสาร์ มันมีก็ซิล่าคืนคอร์สให้ ใช้แม่งไปหมด ดูดเข้ามา
終了。
เออ แม่งจะขี้โกงเกินไปแล้วไอ้กรวก ไป
ヴァンガードにアタック。
มันตีเลย เอ่อ เด็กนี้เอา
ドライブチ
โอ้ เสียงท่านเจ้าแห่งศาสตร์มืดเออ deck นี้เอาแวนออกก่อนนะครับ เพราะว่าแวนมันสามได ก็เจออะไรก็โยนให้เลียเลียไป ถ้าเกิดเขา พี จี แวนนะ ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะครับตอนนี้มันมีเสียง เจ้าแห่งศาสตร์มืด อยู่ข้างนอกนะครับตะแก่ตะแก่อยู่ข้างนอก แต่คิดว่าทุกคนน่าจะได้ยินเสียงหนูมากกว่า เสียงหนูน่าจะดังกว่านะเพราะว่ามันอยู่มันอยู่มันอยู่ใกล้ไมค์
ヴァンガードにアタック。
เออมือแย่ด้วยอะตาเนี้ย มือแม่งขึ้นมาสายป้องกันล้วนๆเลย ก็เลยจะลำบากหน่อยนะครับ หรือผมใส่การ์ด ป้องกันเยอะไป
ターンエンド。
แบบว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ชั่งใจอยู่นะว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนใบนี้ออกนะครับไอ้ เครื่องดูดฝุ่น เพราะว่ามันมันมันไปซ้ำที่กับตัวน้องหัวแดงไง น้องหัวแดงก็อันนี้ได้ใช่ปะ บวกชิวบวกหมื่นอ่ะอืม ก็ลองไปเปลี่ยนได้นะครับ เอาเป็นตัวเล่นมาแทน เขาเลือกโซบาร์หนึ่งนะครับ เอาเกรดสองออก โซบาร์อีกหนึ่งใบนะครับ เอาเกรดหนึ่งใบนั้นเขาอ๋อ แล้วก็ OverDress เป็นเนอร์วาเอเป็นวารีน่ามานะครับแล้ว VanD skill ครับ counter blast หนึ่ง unit นี้และ unit ที่มีความสามารถ OverDress บวก หนึ่งหมื่น
ノーガード。
ไม่ป้องกันครับ เจ็บปวด รวดร้าว มึงขี้มาอีกใบนี่คือกูต้องขายใหม่นะไอสัตว์ โอเคโอเค that's okay นั่นนั่น นั่นมันเป็นสิ่งที่โอเคอยู่ ไอ้เหี้ยแต่ข้างนั้นสี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นแปด
ダメージチェック。
ข้างวารีน่าห้าหมื่นแปดเลยเหรอเพื่อน โอ้ my god
ダメージチェック。
เออ อยากได้ฮิวมากกว่าเอาจริง ไป สองหมื่นห้านะครับขอห้าพัน พอป่ะวะ เฮ้ยมี มีอยู่หนึ่งใบ อืมแค่นี้พอครับอีกข้างก็ พี จี พอแม่งดอกห้าหมื่นแม่มึง แรงเกิน โอ้โห ห้าหมื่นแปด เออ
スキル発
เจอกัน
完全ガード。
อันเซนกาโด แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเนวาน่ามันไม่มีอะไรแล้ว มันมีแค่นั้นแหละ โอ้โห ไม่มีตัวเล่นเลยไม่มีตัวเล่นเลย เก็บ พี จี ไว้แล้วกัน
ライド。
ไลท์ครับ สกิลแวน รัฐบาลหนึ่ง
発動。
จริงๆก็ใบเดียวก็ได้นะเพราะว่าเนอร์วาน่ามันนับสองป่ะ เนอร์วาน่ามันนับสอง
終了。
อืมเนอร์วาน่ามันนับสองใบ ไอ้วาดีน่าสิ แต่ว่าไง แต่ว่าไง แม่มึงไม่มีตัวตีเลย <laughs> เราจะใส่ตัวตีทำไมตั้งเยอะตั้งแยะถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวตีเลย
発動。
เฮ้ย ดูดไม่ได้ด้วยเพราะว่า ไม่มีแถวหน้า
終了。
อ๋อได้นะได้นะ ผมนึกว่า จะดูดได้แต่แถวหน้าสิ จั่วดูเออจั่วได้ตัวเล่นมาโอเคโอเค ไม่ต้องยี่สิบว่าน้องชาย เดี๋ยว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 อันนี้มันดูแต่แถวหน้าปะ ไม่กดแล้วกัน จะเปลืองไปมากกว่านี้นะครับจริงๆเอาเพิ่มได้อีกใบหนึ่งนะแต่ว่าเก็บเก็บเก็บไว้เล่นแถวหน้าบ้างนะครับ เอาแวนวิ่งเลย
ヴァンガードにアタック。
แวนจะตีออกสามหมื่นหนึ่ง สามได้
スキルを発動
โอ้ my god เขา พี จี นะครับทิ้งขี้
ドライブチェック。
ขอแบบ
ヒールトリガー。
เออ ฮิวอ่ะ ถูกแล้ว แม่งซัดกูยับเลยต้นเกมอ่ะ โยนเรียไปนะครับ
ドライブチェック。
อืมแต่การตัวเช็คชี้หน่อย โอเคเพอร์โซนาโอเคอยู่ นะครับเราเราน่าจะกันได้อยู่เทิร์นหน้า
ドライブチェック。
โอเค คือไปทำไมตัวดี อืม เอาข้างเบาออกก่อนนะ
ヴァンガードにアタック。
จริงๆช็อตช็อตอย่างนี้นี่ก็ พูดได้หลายสถานการณ์เลยนะ แต่ว่าเราจะเอาข้างเบาหรือข้างแรงออกก่อนนะครับ
フロントトリガー。
จริงๆแล้วแต่สถานการณ์นะ
ヴァンガードにアタック。
ตีเลย
ノーガード。ダメージチェック。
เขาให้การ์ดอยู่แล้วนะครับบอทบอทมันมักจะปล่อยช่วงอะไรอย่างนี้ ธรรมดาอยู่แล้ว
ターンエンド。
จบเธอครับ
僕のターン。ドロー。
ไอ้กูว่ากูต้องซื้อใหม่จริงๆละ <laughs> เสียงหนูเสียงอะไรเต็มไปหมด
スキル発動。
ขอไปสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ เขาเลือกที่จะ soul blast อยู่นะ
スペリオルコール。
เออเลือกยังยังเลือกที่จะ
スキル発動。
soul blast อยู่นะ อันนี้น่าจะ counter blast แล้ว น่าจะเรียกเอ่อ
スペリオルコール。
ไอ้นั่นออกมา
ヴァンガードにアタック。
วาดีน่า นะครับ เข้า VanD นะ
スキル発動。
ยี่สิบเก้า counter blast หนึ่งครับ เป็นสามสิบเก้า ไป
スキル発動。
พี จี ครับ ทิ้งไปเลย
完全ガード。
มึงไม่ใช่มึงอะ
ドライブチェック。
วิธีการการ์ดของภาคนี้เนี่ยก็แอบต่างออกไปจากภาคก่อนๆนะครับ
ドライブチェック。
เอ่อวิธีการการ์ดจากภาคภาคนี้เนี่ย
トリガー。
จะการ์ดอย่างอื่นออกไปให้หมดก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้การ์ดอย่างอื่นออกไปให้หมดก่อน ให้มันเหลือแค่ พี จี เอาไว้บนมือ เพราะว่าถ้า พี จี อ่ะ แล้วเราถือไว้แล้วเรามีแค่สองใบครับ
ヴァンガードにアタック。
ทิ้ง พี จี ไปใบหนึ่งใช่ไหม มันจะไม่ต้องทิ้งมือนะครับ อืม ถ้าบนมือเราเหลือแค่ พี จี กับเกรดสามอย่างเงี้ย เราปา พี จี ออกไป เราไม่ต้องทิ้งมือ นะฮะ เพราะว่ามันเป็นความสามารถของพี
ノーガード。
จี เมื่อ พี จี นี้มันบอกว่า
ダメージチェック。
ถ้าเกิดว่าเรามีมือมากกว่าสองใบขึ้นไปนะครับ ทิ้งมือหนึ่งใบ นั่นเท่ากับว่าถ้าเรามีการ์ดบนมือสองใบหรือต่ำกว่า ไม่ต้องทิ้ง นะครับ อืม
ヴァンガードにアタック。
ก็เลยจะต่างจากภาค ที่แล้วนิดนึงที่อาจจะต้องปา พี จี ออกไปก่อนอะไรเงี้ย
ガード。
เนี่ยอย่างเงี้ย ต่อให้ผมการ์ด เอ่อ ต่อให้มันลุกออกมาอีกรอบนึงใช่ไหม แล้วผมเอาฮิวการ์ดไปอะไรเงี้ย ผมก็ยังสามารถใช้ พี จี ได้อยู่
私のターン。
นะครับโดยที่ก็ยังมี Persona
ドロー。
เก็บเอาไว้ได้ นะฮะ ก็ Persona ไปเลย Persona ไลโด โอ้ย มีการจั่วที่ สะทุนบัดซบมาก
コール。
ยูแวนครับ คาร์บัสหนึ่ง
スキル発動。
เลียกาดสองใบของนายนะฉันขอนะ เมื่อกี้เขาได้อะไรออกไปนะ เมื่อกี้ฝ่ายนู้นได้อะไรออกไป ผมเชื่อมั่นในดวงของผม
スキル発動。
จริงๆไม่ต้องกดก็ได้นะครับ แต่ว่าอยากได้มือเพิ่มไง อ๋อ ทริกสตาร์มันไม่ถูกเลือกจากความสามารถนะครับ
終了。
จัวเป็น จัวเป็น พี จี นั่นเยี่ยมมาก ก็ตีเลยนะครับ
ヴァンガードにアタック。
เงินตี สามสาม พี จี ป่ะ โอ้การ์ดมาสี่ใบนะครับ
ガードしよう。ドライブチェック。
เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสาม การ์ดมาเหมือนกับว่า นี่คือ เอ๊ะ ทำไมมึงถึงกาดอย่างนั้นวะเพื่อน ขอข้างแล้วกัน
ドライブチェック。
เพราะว่ามันเจ็ดสามต่อ สามสาม มันขอผมสอง โอ้โห มึงกาดมิดแบบว่าไม่กะให้กูได้เกิดแล้วนั่นน่ะ
ドライブチェック。
กูแค่สามได้เอง ขอสามได้เหรอ สามได้ยังไม่ถึงเลย <laughs> อ๋อมันออกสี่หนึ่งใช่ปะสามได้ไม่ถึง สี่ห้าหกเจ็ด มันได้แค่เจ็ดหนึ่งไอ้ครัวมันไม่ถึงโว้ย ว่าหนึ่งใบนั้นมัน พี จี ป่ะ ถ้าหนึ่งใบนั้นมัน พี จี อ่ะ
ヴァンガードにアタック。
มันรอดนะ เพราะว่า พี จี ไม่ต้องทิ้งมือไงครับ อย่างที่บอก
ノーガード。
แต่คิดว่าไม่น่าปะ
ダメージチェック。
ว่าช็อตนั้นมันได้ มันได้ออก มันได้ไม่ออก แต่ผมไม่ได้ดูว่ามันได้ออกอะไร ไม่น่ามี พี จี ละ จบเถอะ
ヴァンガードにアタック。
โอเค
ノーガード。
ไม่มีนะครับ
ダメージチェック。
อ่าเนี่ยถ้าเกิดช็อต ช็อตอย่างเงี้ยครับ มืออยู่
ヒールトリガー。
ไม่ มันต้องสองใบ มึงต้องฮิวสองใบ มึงถึงจะ จะรอดเว้ยเพื่อน มึงต้องฮิวสองใบ ซึ่งมันไม่มีทาง
ダメージチェック。
ไม่มีทางที่มึงจะฮิวสองใบแล้วยืดเกมกับกูต่อไปได้ เออ ขอบคุณครับ
私の勝ちね。
ก็จะประมาณนี้
やった。
นะครับ สำหรับ ชื่ออะไรนะ ลืม ลืม ลืมเซรัสไวท์นะฮะ หรือเด็กคุกนั่นเอง ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ก็อาจจะกระตุกกระตุกไปบ้างนะครับขออภัยแต่ว่า
どのファイターにする？どのデッキにする？
ก็น่าจะพอเห็นภาพกันมากขึ้นนะครับ หลักๆแล้วอ่ะ มัน เด็กมันไม่ต้องทำอะไรเลยครับ อืม เด็กมันแค่แบบดูดเลียเนี่ย มีตัวเนี้ยมาเสริมเห็นปะครับ ช่วง ช่วงเลท ช่วงไลท์เกรดสามเทิร์นสองอ่ะ เออ ผมมีมือเพิ่มจากตัวนี้นะครับ เพราะว่ามัน มันมีคุกสามใบ มันจะได้จั่วด้วยนะครับ หรือตัวนี้ก็ ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่ากาดแม่งจากมืออย่างเดียว เพราะไม่มีตัวเล่น แล้วก็เลยต้องเก็บน้องเอาไว้ใช้นะครับ ส่วนตัวเล่นก็ไม่ขึ้นนะครับ ไอ้นี่ก็ตกแดม ไอ้เชี่ยนี่ก็ตกแดมนะครับ แม่งขึ้นแต่ตัวสายป้องกันนะครับ เกรดหนึ่งขึ้นมาเยอะมาก หรือ เอ่อ ถ้าใครไม่ชอบคิดว่าเกรดหนึ่งมันเยอะไป จะถอดตัวนี้ออกก็ได้นะครับ ถอดไปใส่ ไปใส่ตัวเกรดสองใน ใน บี ที หรือว่าไปใส่เกรด เกรดสามก็ได้นะ มันจะมีเกรดสามตำรวจใบหนึ่งที่บอกว่าขอ
どのデッキにする？どのファイトにする？
ถ้าเกิดว่าตีฮิต ดูดเลียเขาได้สองใบอ่ะ
どのモードで遊ぶ？
อืม ไปใส่ใบนั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่
どのデッキを見る？
ว่า ใครจะชอบยังไงเลยเนี่ยเนี่ยใส่ใบนี้ก็ได้นะครับอืม แล้วแต่ เนี่ยเราอาจจะเอา อันนี้ออกสัก สี่ใบ อันนี้มาสักสองอะไรเงี้ย อ่า หรือ นั่นแหละนะครับลอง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  ใส่ไปเลยอย่างสิใส่ไปเลยสี่ใบ ก็ได้แล้วแต่ นะหรือใครกลัวว่าจะป้องกันไม่พอก็ถอดออกก็ได้นะครับอืม ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเด็กคุกก็ย้ำกันอีกสักครั้งตอนท้ายคลิปนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ กันด้วย นะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับผม